วิชาการก้าวหน้า ผู้เรียนมีคุณภาพ ก้าวทันเทคโนโลยี ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการเตรียมความพร้อมเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 เข้าสู่โรงเรียนบ้านศรีบุญเรือง ตำบลพง อำเภอสันติสุข จังหวัดน่าน โรงเรียนบ้านศรีบุญเรือง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 63 คน ชาย 39 คน และหญิง 24 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 11 คน บริหารงานโดยนางสาวเพ็ญพิชยาคำแสน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านศรีบุญเรือง ขออนุญาตนำเสนอรายการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลดังต่อไปนี้ 1. ด้านการบริหารจัดการ ดำเนินการจัดประชุมครู และบุคลากรทางการศึกษา ประสานงานร่วมกับชุมชน และภาคีเครือข่ายในการพัฒนาโรงเรียน ประชุมผู้ปกครองนักเรียน เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 มีการวางแผนงานโครงการ มอบหมายงานให้บุคลากรได้รับรู้แนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ประจำปีการศึกษา 2568 ปรับปรุงห้องเรียนให้มีความเรียบร้อย สะอาด ปลอดภัย และเอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน 2. ด้านอาคารสถานที่ มีการจัดการบริเวณโรงเรียน ปรับปรุงภูมิทัศน์ ตรวจสอบสภาพระบบไฟฟ้า และอาคารเรียนให้มีความแข็งแรง เพื่อความปลอดภัยของนักเรียน ปรับปรุงห้องน้ำ ห้องส้วม ให้สะอาด ถูกสุขลักษณะและพร้อมใช้งานอยู่เสมอ สำรวจและซ่อมบำรุงระบบป้องกัน ระบบแจ้งเตือนสัญญาณภัยให้สามารถพร้อมใช้งาน ขจัดมุมอับและจุดเสี่ยงที่อาจจะเป็นอันตรายต่อนักเรียน และติดตั้งกล้องวงจรปิดเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนและบุคลากรตลอดจนถึงผู้มาใช้บริการ โรงอาหารสะอาดถูกสุขลักษณะ มีที่นั่งเพียงพอสำหรับนักเรียน และมีครูคอยดูแลนักเรียนในช่วงที่นักเรียนรับประทานอาหาร จัดครูเวรประจำวันคอยดูแลประตูโรงเรียนทั้งช่วงเช้าและเย็น พร้อมทั้งกำหนดจุดรับส่งนักเรียนให้มีความปลอดภัยอยู่เสมอ จัดการสภาพแวดล้อมบริเวณโรงเรียนให้เป็นพื้นที่ที่มีความปลอดภัยจากสารเสพติด และปลอดอาวุธทุกชนิด 3. ด้านครูผู้สอน ดำเนินงานธุรการประจำชั้นเรียนที่สมบูรณ์ เรียบร้อย มีการเตรียมความพร้อมด้านแผนการสอน จัดทำตารางสอน ตารางเรียน ตารางเวรทำความสะอาด และจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามตารางการเรียนรู้ 4. ด้านผู้เรียน นักเรียนแต่งกายสะอาดเรียบร้อย มีความกระตือรือร้นในการเรียน มีความพร้อมด้านการเรียน และมีอุปกรณ์การเรียน พร้อมเหมาะสมกับชั้นเรียน 5. ด้านนโยบายเรียนฟรี 15 ปี มีการจัดอาหารกลางวันอย่างเหมาะสมให้แก่นักเรียน ดำเนินการจ่ายเงินค่าเครื่องแบบนักเรียน จัดเตรียมอุปกรณ์การเรียน จัดซื้อหนังสือเรียนอย่างครบถ้วน ก่อนเปิดภาคเรียน และออกแบบแผนการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอย่างเหมาะสม 6. ด้านนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ ส่งเสริมให้นักเรียนรักการอ่าน สนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา 7. ด้านนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดำเนินงานด้านความปลอดภัยของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง เสริมสร้างโอกาสในการเรียนรู้และสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่นักเรียน ประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายทางการศึกษาในการจัดการ และสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียน 8. ด้านนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขต1มีการเตรียมความพร้อมด้านการอ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น โดยการวางแผนทั้งระยะสั้นและระยะยาว ผ่านกระบวนการ PLC ของคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ด้านการอ่านออก เขียนได้และคิดเลขเป็นโดยให้สอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขต1